สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาประดิษฐ์ แจกันจากขวดพลาสติกนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูอุปกรณ์ในการทำกันเลยครับ
เราไปดูขั้นตอนการทำกันเลยครับ
ก็มาถึงขั้นตอนการทำนะครับ ขั้นตอนแรกเราก็ต้องตัดคอขวดออกซะก่อนครับ
ขั้นตอนที่2นะครับ ตัดส่วนล่างที่เหลือให้เป็นเส้นๆ ตัดเลื่อนลงมาประมาณกลางขวดครับ เมื่อตัดเสร็จแล้วนะครับ เราก็หักส่วนที่ตัดให้บานออกครับ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ พับจากด้านขวาไปซ้ายซ้อนทับสลับกัน และทำต่อไปจนหมดขอบของขวดครับ
เมื่อเสร็จแล้วก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ สามารถใช้ใส่เป็นแจกันดอกไม้ตกแต่งบ้านได้ครับ
เตรียมพร้อมจะเข้าคุยแต่แค่เห็นคุณแล้วกลับจะเข้าลุย ไม่ต้องแคร์ว่าใครเขารู้คุยกันแบบแฟร์ๆว่าไม่เคยเจ้าชู้นะ ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนแค่อยู่ในจุดที่คุณเป็น และผมก็พร้อมยอม